พรานบุญที่พัทลุงนะฮะ
ค่ะ
ห้านาฬิกาห้าสิบนาทีเราพักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
เมื่อวานนี้ที่จังหวัดสุโขทัยครับ
ไป
พ่อแม่ที่เป็นนักการพานโรงออกไปซื้อกับข้าว กลับมาครับคุณผู้ชมครับหมดเลยฮะ หมดเลยครับ
โอ้ย
ช่วงหน้ามาดูฮะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดโครงการ Thailand Soft Power X Guinness World Records Challenge ผลักดัน Soft Power ห้า เอฟ ของไทย คืออาหารแฟชั่น มวยไทย ภาพยนตร์ และเทศกาลประเพณีไทย จัดกิจกรรมแข่งขัน ห้า หัวข้อที่สุดของโลก สมัครเข้าร่วมแข่งขันได้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ที่สยามพารากอน
ผมเชื่อมั่นว่านะครับกิจกรรมดีๆอย่างนี้เนี่ยระดับโลกอย่างนี้จะเป็นแรงดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาประเทศไทยมาร่วมกันแข่งขันมาร่วมกัน challenge วันนี้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ